กันแดดอีฟใช้เยอะๆแล้วน่าจะเหนียวไหม มาดูค่ะ อ่ะแปดข้อไปเลยนะคะ นี่ ไม่ใช่แค่สองข้อนะคะ ทุกคนนี่คือแปดข้อนะคะ แล้วเดี๋ยวจะทาให้ดูว่า มันทาเยอะขนาดนี้เนี่ย แล้วหน้ามันจะเหนียวเหนอะหนะบ้างไหมถูกใจคนที่ชอบทากันแดดแน่นอนนะคะ แล้วก็ถูกใจสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายแน่ๆเพราะว่า ใช้เท่าไหร่หน้าก็ไม่เหนียว ยิ่งใช้หน้ายิ่งนุ่มด้วยนะคะ นี่ทาเสร็จปุ๊บเราทิ้งไว้นะคะ สักประมาณหนึ่งนาที พอมันแห้งนะคะ มันก็จะเซ็ตตัว ผิวมันก็จะแห้งๆ นุ่มๆ ลื่นๆ คล้ายกับทาแป้งฝุ่นค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยแม้แต่นิดเดียว กันแดดฝาสีส้มตัวนี้นะคะจ๋าตั้งใจทำมาสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะเลยค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะยังไม่พอ แถมเราลองลูบผิวดูนะคะ มันจะนุ่มๆ ลื่นๆ คล้ายๆกับเราทาแป้งฝุ่นเลย เพราะฉะนั้นใครเป็นสิวหรือว่าผิวแพ้ง่ายนะคะ ถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอน ถ้าไม่เชื่อจ๋านะคะ ใครที่มีกันแดดอีฟฝาสีส้มนี้นะคะ ลองใช้และลองลูบผิวหน้าของตัวเองดู แล้วมันนุ่มลื่น คล้ายๆกับทาแป้งฝุ่นอย่างที่จ๋าบอกจริงไหม ใครใช้อยู่บ้างมาคอมเมนต์กันหน่อยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้มีนะคะ ก็ไปกดที่ตะกร้าตัวแทนอีฟทั่วโลกได้เลยค่ะ